สวัสดีทุกท่านครับ โอ้
ในยาม
เป็นไงครับ
ของความรัก
โอ้ไปแล้วครับ จัดการให้ดูหน่อยครับ
เมื่อคนที่คบว่าใจไม่มีชิ้นดีเปรียบเลยตัวฉัน ดังอ้อยตอนที่มี หมดความแล้วไม่มี ถูกยามยียิ่งโดนทิ้งไป ไม่ดูเขาที มีใจให้เขาสิทา
พี่ใหญ่ครับ
เวลาเขามา ดูท่าว่าเขาลืมเธอ เคยหักอกฉัน ความหวานในตอนแรกเธอก็ลงด้วยยิ้มของเธอเพียงเธอเจอความแค่อะไร
อันนี้สายนิ่มครับ
เธอบอกให้ฉันยอมรับความจริงที่เธอ
เดินแบบนิ่มๆ
ที่ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดทำหรือพอเมตตา โอ้ใจดวงน้อยจะเขียวแค่เพียงไม่นานตราบใดที่ต้องน้ำตา
โอ้
หมดความหวานกลายเป็นสางอ้อย โอ้ใจดวงน้อย จะเขียวแค่เพียงไม่นานถึงมาถึงย้ายช่วงนี้กันแล้วกันนะครับ วิทยาลัยการศึกษาหน้าพันใจนะครับ ที่ก็เจอกันต่อ ขอบคุณนะครับช่างเดียวลั่นทุ่งด้วยนะครับผม
เนี่ยครับนิ่มๆเลยครับ บางคนก็ยังไม่รู้ครับว่าเสี่ยพีทเป็นคนขับครับ
จากบ้านมาหกปีเรื่องอะไรคนดี จึงตกยากเย็นติดต่อ มีคนไปเห็นแม่นี้เย็นแถวอตก นั่งอยู่
เป็นไงพี่ คนขับรถผมดีไหมอ่ะ ฝีมือดีไหมอ่ะ เสี่ยพีทไง เสี่ยพีทไง เออ เสี่ยพีทขับดิ เอ้าไม่เชื่อเปิดประตูดิ เสี่ยพีทดิ ใช่
ทุกความหวั่นไหว ลบเข้าใจขึ้นมาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา
สุดในย่านนี้อ่ะพี่ รถญาติผมเนี่ย อ่ะสุดในย่านนี้แหละ
มองเห็นเธอโยกย้ายจากไปหลายปีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่เป็น ไอ้ แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาของเอวผู้ชายเคยสอบวันใด ขอให้เป็นเกรดดีนะเรา ศึกษา
โอ้โห
ที่คงไม่กล้า
อ่า
ทางสิ้นสุด
เพื่อนลงมาพี่ ครับ
ความรัก
ครับ ครับ
ที่คงพักใจ
ไปได้บุญแล้วครับ
อีกยาว
ครับ ไหนคนครับ
จะจำเอาไว้ ว่าวินัยที่น้องที่เขาที่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ มองเห็นเธอยกย้ายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คน ของพี่ เป็นไอ แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาของเอวผู้ชายเคยสอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา
โอ้พลังร้อยแปดครับ
นักศึกษา ที่คงไม่กล้าไปทาง ความรัก ที่คงพักใจ อยาก จะจำเอาไว้ว่าวินัยที่น้องที่เขาที่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ จะจำเอาไว้ ว่าวินัยที่น้องที่เขาสอนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าผับกับควงผู้ชาย
เป็นผลงานทุกท่านนะครับสนุกกันต่อกันแล้วกันนะครับ
ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตก เธอก็มา ให้เหนื่อยเหนื่อยล้าฝนสาดเธอก็ไป ฉันก็ลงดีใจที่เธอ
ไหลนิ่มๆครับ
ให้ความรักความสัมพันธ์เก็บเอาไปเพื่อเธอแอบฟัง เรารักกันหรือใคร แท้ที่จริงเธอนั้น
สุดยอดเลย
ไม่เคยให้ความสำคัญ กับฉัน เลย
ทำหล่อทำถึงครับ
เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ไม่เคยคิดจะสนใจ เพิ่งจะรู้วันนี้ว่าเธอ ต้องการแค่เพียงพักใจ ให้หายเหนื่อย ฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเหนื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทางเธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาพักใจ ยามที่เธอสมหวังยามที่มีความ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับเสี่ยพีทขับนะ
ก็ทำเหมือนลืมใจให้ ตอนที่เธอสมหวังวันที่เธอมีใคร เธอก็เดินจากฉันไปไม่ลาสักคำ ขอบคุณเส้นผมด้วยนะครับที่สมคำฝันยโสธรด้วยนะครับ
ว้าว โอ้ เก่าแต่เจ๋ว บอกเลยครับ เก่าแต่เจ๋ว
ฟ้า ร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มา หายเหนื่อยเหนื่อยล้าฝนซาเธอก็ไป เธอทำให้ฉันนั้นเป็น ดังเช่นศาลาริมทางเธอทำให้ฉันนั้น